เนี่ย kick down ก็มานะ kick down ก็มาโอ้เสียงเพราะ ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นนี่ชอบมากเลยนะเสียงนี้นี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หวังจากเซียนรถ Channel นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าตากันไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ เพราะว่าฝนตกนะครับ เอารถไปลองแล้วเดี๋ยวเลอะนะ วันนี้เนี่ยผมมีรถสวยๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ Toyota Vios นะครับ ปี 2010 ตัวนี้เป็นตัว minor แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc เครื่องยนต์ 1NZ นะครับ รหัส 1NZ ตัวนี้ให้แรงม้าเนี่ย 107 แรงม้า เป็นเกียร์ 4 speed นะครับ ที่สำคัญตัวนี้สามารถเติม E20 ได้แล้วนะครับ ตัวนี้จากโรงงานเลยนะครับ ใช้สบายๆ ประหยัดประหยัดเลยนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 cc เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไมล์น้อยนะแสนกว่าโลเท่านั้นนะ ปี 2010 แต่ไมล์เนี่ยแค่แสนกว่าโล มาพร้อมเนี่ยผมแถมให้ไปเลยนะครับแม็กขอบ15 ลาย RE30 นะครับผมเนี่ยหล่อๆ ซิ่งๆ เท่ๆ ไปเลย แล้วก็มีท่อนะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากหล่ออยากเท่อยากซิ่งนะครับในราคาที่สบายสบายกระเป๋าเนี่ยก็มาดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็มาลองขับลอง test drive กันได้นะครับรถเนี่ยผมไม่หวงนะ แต่ว่า test drive อาจจะว่าแค่ในตลาดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเทิดออกไปก็มันอันตรายกว่านี้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะเป็นไงน่าสนใจขึ้นมาแล้วเชียวใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ยท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้นะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงโปรโมชั่นเช่นเคยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกัน ส่งฟรี 300 กิโลเมตรรอบกรุงเทพนะครับ นี่เป็นไงโปรโมชั่นเด็ดไหมจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศต่างหากนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอย่าลืมนะครับ รีบเลยนะครับ ด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันภายนอกภายในว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เจ๋งแค่ไหนไปดูกันเลย มาเรามาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าเนี่ยมีคิ้วโครเมียมนะครับนี่มีคิ้วโครเมียมตัวนี้เป็นตัว minor มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Vios 1.5e นะครับนี่สวยๆเลยนะ มีโหลดลงนิดนึงนะครับ มาพร้อมด้วยแม็กขอบ 15 นะครับ นี่ตัวนี้ RE30 ใหม่ๆเลย ยางใหม่ๆเลยนะครับ 1955 15 นะ ยางไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะกำลังดีเลย มาด้วยสัญลักษณ์เนี่ยตัวเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นระบบ VVTi แล้วนะครับผมนี่มาพร้อมด้วยกระจกมองข้างซึ่งปรับไฟฟ้านะครับทั้งพับทั้งปรับไฟฟ้า ไล่มาเลยนี่ฟิล์มดำๆเลยนะครับ ไล่มา ตัวนี้เป็นตัว E เนี่ยเขาก็จะมีกาบข้างนะครับที่ด้านข้างประตูนะครับตัวนี้ นี่นะฮะด้านหลังนี่ สัญลักษณ์ Vios นะครับแล้วก็จะเป็นตัว E นะครับ มาเนี่ยตัวนี้เรามีไฟแต่งมีโทษที มีท่อแต่งด้วยนะ1ลูกนะ ก็เสียงเราเล้าใจกันเลยนะแล้วตัวนี้เป็นตัวไมเนอร์เนี่ยก็จะเป็นไฟ3ขีดนะครับตัวนี้ไฟ3ขีด ดู แม่หล่อจริงๆเลยนะ ค่าตัวก็ถูกๆนะผ่อน 5,000 กว่าบาทเองนะ ดูภายใน ภายในนี่เลยด้านข้างนะครับด้านข้างเราก็จะเป็น ตัว พลาสติกนะพลาสติกเกือบหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะตัวนี้จะเป็นผ้านอกนั้นจะเป็นพลาสติกก็กระจกไฟฟ้าออโต้ข้างนึงตาม step นะครับผมแล้วก็จะมีล็อกปลดล็อกล็อกกระจกมีหมด แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัว พับกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าควบคุมกระจกไฟฟ้าตัวนี้ที่วางแก้วนะครับนี่ที่วางแก้ว แล้วก็ลมแอร์เป่าเย็นๆเลยนะครับช่องข้างก็วางแก้วได้นะครับ นี่อันนี้เป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้านั่งสบายมาก ในส่วนของวิทยุตัวนี้ก็จะเป็นตัว USB นะครับเป็นวิทยุ USB แล้วก็เป็นแอร์ธรรมดานี่เราก็เปลี่ยนหัวเกียร์ให้ใหม่นะครับด้านข้างนี่ก็ใส่ของได้อีกแม่ช่องใส่ของเยอะจริงๆนี่นะฮะ ลึกๆเลย ไล่มาตัวนี้ นี่ในเก๊ะ นะครับไฟ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าหมดนะครับตัวนี้ภายในเป็นสีดำโทนดำหมดเลยนะครับมีแค่หลังคาที่เป็นสีเทานะ หลังคาก็สะอาดสะอ้านนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาบิดสตาร์ทให้ฟังกัน นี่ให้ฟังเสียงท่อกัน นี่ เลขไมล์นะครับ 103,000นะตัวนี้ไมล์ 103,000นะครับผม นี่ ชึ่งติดเลยนะครับ ชึ่งติดเลย เสียงท่อเสียงเร้าเร้าเลยเร้าเร้าเลยนี่เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะ เบิ้ลให้ฟัง แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เดี๋ยวถอดให้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้า ฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องเดิมนะไม่มีแกะไม่มีทำอะไรนะครับ นี่เครื่องเดิม กริป คันนี้รถเนี่ย ไม่มีแกะทำสีนะฝากระโปรงไม่มีแกะทำสีนะดูนะอันบนนี้ไม่ใช่นะนี่ต้องดูอันล่างนี่บางทีรถด้วยอายุอานามเขานะฮะนี่ฝากระโปรงเดิมมก.อยู่ครบนะครับป้ายอะไรอยู่ครบนี่ Toyota ก็อยู่ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมไม่มีแกะเลยนะครับนี่อยู่ครบหมดนะเม็ดองเม็ดอาร์ค แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยม นี่ เดิมหมดนะครับนี่เครื่องเดินนิ่งๆ เสียงก็เพราะนะเสียงท่อก็เพราะ ดูด้านหลังกันด้านหลังกว้างไหม ด้านหลังก็มี belt ให้นะครับ ต้องใส่ belt กันด้วยตอนนี้งั้นเดี๋ยวโดนตำรวจจับนะ นี่ช่องวางแก้วมีช่องวางแก้วด้านหลังนะ ด้านหลังก็โทนดำเหมือนกันนะครับโทนดำเหมือนกัน นี่ ฝาท้ายฝาท้าย บึ๊บ อันนี้เดี๋ยวมีพรมให้นะฮะมีพรมให้แต่ว่ายังไม่ได้มาใส่ นี่ ด้านหลังด้านล่างอารมณ์อะไรเครื่องมือมีนะฮะ ด้านข้าง มอง ด้านข้างดูนะฮะรางน้ำเดิม รางน้ำเดิมนะ ตัวนี้ แต่ด้านท้ายมีแกะนะมีแกะฝากระโปรงมานะครับด้านท้ายมีแกะฝากระโปรงทำสีมานะครับ ตัวนี้แต่ว่าฝากระโปรงเดิมไม่ต้องห่วง จิ้มจิ้มมามีบ้างอยู่แล้วรถอายุอานามขนาดนี้นะครับนี่ปิดกึ๊บ แอร์ก็เย็นนะครับ นี่ เปิดแอร์ปุ๊บ พัดลม กล้องแทบปิวอ่ะ เย็นเย็นสบายเลยนะครับวิทยุครบเพลงเพราะ ดูพวงมาลัยได้เลยเนี่ยพวงมาลัย 130,000จริงไหมดูที่พวงมาลัยก็เห็นนะฮะนี่ ดูสิ ลายอยู่ครบหมดเลยอะ ยังไม่ได้ใช้อะ ไปกันเลยนะครับ นี่ ก็เสียงท่อนี่มาเลยนะเพราะๆเลยนะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะโหลดลงมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงยุบตัวเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับลงอาจจะเนี่ยลงแล้วก็ขึ้นเลยนะฮะเนี่ย ตามปกติของรถโหลดนะครับแต่ว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างโอเคสมบูรณ์หมดนะครับ เอาไปก็ใช้งานเลยนะ เดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เอาไปใช้งานยาวๆกันไปเลยนะ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนอีกนะครับ Vios เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ107แรงม้าแต่ว่าโอ้ วิ่งสบายๆไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่า รอบต้นเนี่ย มาไวนะครับ ขึ้นชื่อนี้อยู่แล้วแถมมีท่ออีกหน่อยนึง แต่เครื่องเดิมนะเครื่องเดิมก็สมรรถนะก็จะโอเคเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะครับ เครื่องเดิมดีอยู่แล้วนะแล้วก็อึดถึกทนนะต้องบอกว่าตัวนี้นี่อึดถึกทน มีหมดนะเครื่องตัวนี้นี่ไป เป็น10 ปีอ่ะ เครื่องตัวนี้นี่หลายรุ่นมากเลยนะครับทั้งยาริสด้วยนะก็ใช้เครื่องตัวเดียวกัน Vios Yaris ใช้เครื่องตัวเดียวกันเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะฮะตัวนี้ เป็นรถต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ใช้ในเมืองก็ได้วิ่งต่างจังหวัดก็โอเคนะฮะและที่สำคัญเติม E20 ได้นี่ประหยัด เดี๋ยวนี้ E20 ก็ทั่วไปนะหาเติมได้ง่ายด้วย เราก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเติม E85 ก็ไปติดตั้งกล่องจูนได้นะเติม E85 ไป แต่ผมว่า E20 ก็อยู่แล้วแหละนะถ้า E85 ถ้าไม่ได้ใช้เยอะจริงๆก็ไม่ต้องไปทำอะไรฮะ เนี่ยเสียงท่อเพราะไหม เกียร์นะครับ smooth นะไม่มี อะไรนะครับใช้งาน เร่งดีนะ ยางใหม่ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับตัวนี้ พอเหยียบก็เป็นมานะเนี่ย เหยียบก็เป็นมาเสียงท่อเพราะด้วย การเก็บเสียง ถือว่าทำได้พอสมควรนะด้วยที่เป็นรถเล็กนะครับขนาดเล็ก เนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะตัวนี้การเก็บเสียงไม่ได้แย่ ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวลงหลุมปุ๊บปุ๊บ ช่วงล่างก็นิ่มเงียบ คือคันนี้มันไม่ได้โหลดเยอะไง พอไม่ได้โหลดเยอะเนี่ยการขับ feeling เนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับของเดิมอยู่นะฮะ ก็ไม่ได้แย่ การเนี่ยขับขึ้นสะพานนะฮะขึ้นสะพาน ก็ต้องเหยียบช่วยนิดนึงนะ ด้วยที่เป็นรถเล็กเขาจะ รอบมาไวในตอนต้นนะครับถ้าพอเริ่มเกียร์3เนี่ยก็จะนี่ละก็จะ ช้าลงแล้วเนี่ยการเบรกเนี่ยเบรกเอาอยู่นะ ตัวนี้รู้สึกมี ABS นะตัวนี้ เพราะถ้าเป็นตัว J จะไม่มีตัว J กับแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยเขาก็จะปรับมือตรงนี้ถ้าเป็นตัว J แต่ตัวนี้ตัว E นะครับ แต่ตัวนี้เป็น E ธรรมดาไม่ E Safety นะ E Safety ก็จะมี Airbag อีก2ลูก ตัวนี้ E ธรรมดา เนี่ย การขับไม่ได้เด้งไม่ได้อะไรนะฮะขับเนี่ยปล่อยมือได้เลยนะเพราะว่าศูนย์ตรงอะไรตรงหมด อยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับของเดิมนะฮะของเดิมก็จะสูงกว่านี้แล้วก็จะนิ่มกว่านี้นิดนึงนะแต่แทบจะไม่รู้สึกหรอกเพราะว่านี้เราเสริมมาด้วยยางไง ยางมันปีใหม่มันก็ พอๆกันนะครับ การขึ้นลงคอสะพานเนี่ยโอเคเลยอ่ะทำได้ใช้ได้นะ เนี่ยลื่นเลยนะไม่กระแทกตึ้งตั้ง ไม่มีตึ้งตั้งเลย ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ขวัญใจวัยรุ่นด้วยนะ Vios เนี่ย ตัวนี้เครื่อง 1NZ VVTi มีวาล์วแปรผันนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็ประหยัดนะตัวนี้ ยิ่งถ้าทางยาวๆเนี่ยโอ้โหประหยัดมากเลย ในเมืองก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ในเมืองไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่า ขับได้ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เบรกดีนะครับอันดับแรกต้องเบรกดีก่อนนะครับรถเนี่ย เครื่องเกียร์สมบูรณ์จบละไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็คันนี้ body สวยนะ ข้างหน้านี่ฝาไม่มีขยับเลยนะครับมีแค่เก็บทำสีฝากระโปรงหลังเท่านั้น เป็นเรื่องปกติครับรถต้องมีเฉี่ยวบ้างเพราะรถไม่ได้จอดอยู่ในโชว์รูมนะครับ รถเนี่ย เรามาเราก็ต้องใช้ขับขี่ถูกไหมฮะ เราไม่ได้จอดในโชว์รูมอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีเกจวัดความร้อนมาให้นะครับก็ถ้าเกิดว่า มันมีความร้อนขึ้นเนี่ยมันจะมีสีแดงกระพริบปิ๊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 บนะฮะ เป็นตัว หม้อน้ำนะเป็นตัวความร้อนอ่ะเป็นประหลอด แม่กว่าจะเรียกได้ เป็นประหลอดขึ้นมานะครับสีแดง แล้วจะเตือนขึ้นมา ถ้าเตือนปุ๊บเรารีบจอดเลยนะอย่าฝืนขับนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคนะแต่คันนี้ไม่มีนะคันนี้ไม่ได้มีเตือนไม่มีอะไรนะใช้สมบูรณ์หมดนะครับ เนี่ยคลิกดาวก็มานะ คลิกดาวก็มาโอ้เสียงเพราะ ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นนี่ชอบมากเลยนะเสียงนี้นี่ ตอนนี้นี่เริ่มมีอายุนี่เงียบที่สุดนะครับ เงียบที่สุด ไม่อยากได้ยินเสียงอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักก็ไม่ได้เลย แต่นี่พอขับคันนี้นี่นึกถึงสมัยวัยรุ่นเลย ทัศนวิสัย ถือว่า ใช้ได้นะครับโอเคเลยนะเพราะว่าตัวนี้คอนโซลเขาต่ำเหมือนกันนะถ้าเป็น Altis มันก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะอันนั้นจะมองไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะ แต่ตัวนี้เป็นรถที่ขับง่ายนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายขับดีนะ เนี่ยแล้วเหยียบสนุกอ่ะมันลื่นอ่ะ รถมันเล็กมันเบามันลื่นอ่ะ แล้ว รอบต้นมันมาครับ เวลาขับไปต่างจังหวัดมันสนุกนะชิวๆดี เนี่ยแล้วผมขับมาผมไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบาเลยนะ ไปได้หมดเลยนะเดี๋ยวตีโค้งบนเกือกม้านี่ก็เนียนๆไปเลย เนี่ยเรามา50บนเกือกม้านี่50นะ เนี่ยถ้าไม่มีรถอื่นนะเนี่ยจริงๆอ่ะเราตีวนได้เลย50บนเกือกม้านี่ถือว่า หนึบเลยนะฮะ เดี๋ยวเตรียมไปลองเทสกันนะจาก0ถึง100กันนะ ให้ดูกันไปเลยนะ เพราะว่ารถเครื่องไม่ดีเทสอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าข้างในรถมันเยอะนะฮะข้างนอกรถมันเยอะเดี๋ยวเราไปเทสข้างในกันนะ ให้ไหลๆลื่นๆกัน เดี๋ยวเตรียมเทสนะฮะช่วยกันนับด้วยจาก0ถึง100ไปเลย40 60 80 100นะครับ100ละ วันนี้รถเยอะจริงๆนะ แต่ก็จาก0ถึง100แป๊บเดียวนะ107แรงม้าลื่นลื่นเลย ลื่นดีจริงๆเนี่ย สายมุดก็มาได้เลยนะเนี่ย เสียงก็เพราะนะโอ้ แหม นึกถึงวัยรุ่นเลยนะมุดไปมุดมาเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มุดแล้วครับรถมุดอย่างอื่น <laughs> แต่ขับดีขับสนุกดีนะฮะ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย Vios ปี 2010 น่าใช้ไหมนะกับค่าตัวแค่นี้ผ่อน 5,000 กว่าบาท แม่ ผ่อนพอมอไซค์เดี๋ยวนี้เลยอ่ะ มอไซค์ตัวใหญ่นี่ผ่อนเกินแล้วอ่ะ 5,000 อ่ะ แถมช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องห่วงนะฮะมอไซค์นี่เฉอะแฉะกันไปเลยทีเดียวนะครับ เราขับรถอย่างนี้นี่ยังโอเคกว่า บางครั้งเข้าใจนะครับผมก็ขี่มอไซค์นะ มอไซค์ไวกว่าแน่นอนครับแต่ว่าเวลาเปียกไม่สนุกเลยจริงๆ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจจะเป็นรถคันแรก ในชีวิตอย่างเงี้ย เลือก Vios ไม่ผิดหวังนะครับ การดูแลรักษาง่ายนะ มีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับเจ้าตัวนี้ Vios 1.5e ปี 2010 เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆถูกใจกันบ้างไหมถ้าถูกใจอย่าลืมนะกด Subscribe Like Share ช่องเราเซียนรถ Channel ด้วยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยผมเปิดราคาอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับเอกสารจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายๆนะครับสำหรับ พนักงานบริษัททั่วไปนะครับก็ใช้สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนสลิปย้อนหลัง 3 เดือนนะครับสลิป แล้วก็หรือว่าเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้หรือว่าถ้าพ่อค้าหาบเร่แผงลอยนะครับใช้พวกบิลนะครับในการซื้อของนะครับบิลทั้งบิลเงินสดทั้งอะไรนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องสามารถตรวจสอบรายได้ได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนเนี่ยเงินเข้าเยอะนะแต่ไม่สามารถตรวจสอบได้อันนี้จัดไม่ได้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขายหมูปิ้งขายอะไรเขาลงไปตรวจสอบเนี่ยก็โอเคไม่มีปัญหาขายอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จัดผ่านได้สบายๆนะครับ ก็เบื้องต้นไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับจัดคนเดียวเลยนะ สำหรับคนที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็ฟรีดาวน์เหมือนกันนะเนี่ยโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับสำหรับคนที่เคยมีประวัติล่าช้านะล่าช้าตอนนี้ผมจัดการดันให้ได้แล้วนะหรือว่าติดแท็กซิ่งมาหลายที่เนี่ยก็จัดการให้ได้เหมือนกันนะครับนะเป็นไงเงื่อนไขดีๆเยอะแยะเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอย่าลืมนะเข้ามาชมมาลอง test ได้นะครับจะได้มั่นใจนะถ้าเกิดจะติดต่อผมนะครับติดต่อยังไง 0898287907 โทรมาผมรับสายเลยโดยตรงนะครับหรือ LINE แอดเรา @zeanrod นะครับ ชมรถสวยๆได้ที่ www.zeanrod.com หรือว่ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ Facebook Fanpage เซียนรถ 2012 นะครับมีหลายช่องทางนะครับให้ท่านได้รับชมนะครับอาจจะขอข้อมูลไปก่อนนะครับว่า ประวัติเราประมาณนี้สามารถออกรถได้ไหมนะครับอยู่ต่างจังหวัดออกได้นะเมื่อวานนี้ก็ลูกค้าจากชลบุรีนะครับคุยกันเสร็จปุ๊บวิ่งเข้ามาเลยลางานวิ่งเข้ามาจัดไฟแนนซ์เลยถูกใจรถเลยนะครับเจ้าตัว Vios ปี 2007 นะอีกคันหนึ่งเป็นโฉมเก่านะเป็นตัว Gen 2อ่ะตัวนั้นจองไปแล้ว ก็เหลือแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้ปี 2010 สวยๆน่าใช้ใหม่แท้ด้วยนะ ก็ลองมาดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ